สวัสดีครับผมพี่น้องปไปสุขุมสุขนะครับผม ตอนนี้อยู่ที่นาปังนะครับ เอาปุ๋ยไปหว่านนะครับ เนี่ยบรรยากาศให้ชมบรรยากาศนาปังนะครับ พื้นที่เขียวขจี ข้าวนาปังนะครับพี่น้อง นี่นะครับผมบรรยากาศ ในที่ลุ่มน้ำสงครามนะครับ ติดเขตอำเภอชายแดนนะครับ ตอนนี้พื้นที่ร้อยเอกพันร้อยเอเคอร์นะครับ พื้นที่กว้างไกลนะครับ สุดลูกหูลูกตา ผสมบรรยากาศด้วยกันนะพี่น้องเนาะนี่พื้นที่ นั้นเป็นไกลๆนู่นจะเป็น ไอ ยางพารานะครับปลูกยางพารานะครับเขามีเขามีให้กรีด นะครับ ใครที่อยากมากรีดนะครับก็เข้ามากรีดได้แต่ต้องมีเซ็นสัญญงสัญญา หลายสิ่งหลายอย่างนะครับ อันนี้เป็นพื้นที่ของนาปังเรามาหว่านวันนี้มาหว่านปุ๋ยครับ อันนี้ก็เดินทางยังไม่ถึงนะครับ หัวซักหัวขวมแล้วครับทางก็ลำบากสักหน่อยนะครับพี่น้อง ทางก็ไม่เป็นเป็นอันที่จะเดินนะครับ รถก็หัวโคหัวโยกหัวค้อนนะพี่น้องเนาะอันนี้เป็นพื้นที่ นาปังนะครับ นู้นจะเป็นแม่น้ำสงครามนะครับ โอ้ยเลี่ยงแห้งไรลูกพี่ที่ตกรถได้โอ้ยเอ้ย
เออ กูทางแล่นมาที่ยอวะ เก็บได้
อืม นี่ครับผมพื้นที่ มันมีเขาทำแตงโมด้วยนะครับพี่น้องก็ทำแตงโมแล้วก็มีข้าวโพด ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับเป็นพื้นที่เช่านะครับ พื้นที่พันพันร้อยกว่าไร่พันกว่าไร่ครับ เรายังไม่ถึงที่หมายทีนะพี่น้องก็เลยถ่ายให้พี่น้องได้ดูได้ชมบรรยากาศกันนะพี่น้องเนาะ นี่แหละครับ มันไม่มีอะไรมากกว่านี้นอกจากทำเกษตรนะครับที่บ้านนอกบรรยากาศก็ดีนะครับ เข้ามาติชมก็ได้นะพี่น้อง นี่ นั้นจะเป็นเขียวๆนะเป็นข้าวโพดนะพี่น้องเนาะข้าวโพดก็เยอะเหมือนกันนะครับจะแบ่งโซนกันนะพี่น้อง นี่เป็นโซนของนาปังแล้วใครจะทำเขาก็มาเช่านะครับอันนั้นก็เป็นพื้นที่ของข้าวโพด ใครจะมาทำก็มาเช่าเหมือนกันนะพี่น้อง นี่แหละครับ ในบรรยากาศใน พื้นที่ของฟาร์ม ฟาร์มเกษตรอีสานเขียว ตอนออกเฉียงเหนือ ข้าวโพดก็สวยนะพี่น้อง นี่ครับผม บรรยากาศข้าวโพด อันนี้เป็นคลองน้ำที่จะเอาขึ้นข้าวนาปังแล้วก็ข้าวโพดนะครับพี่น้องเนี่ยครับ มันเป็นคลองส่งน้ำมาจาก ที่ ไกลโพ้นนะครับพี่น้อง ไกลโพ้นอยู่ตรงนู้นครับมันเป็นพื้นที่สูง นี่ข้าวโพดข้าวโพดข้าวโพดเจอข้าวโพดพี่น้องข้าวโพดนี่ข้าวโพด ข้าวโพดนะครับ เข้าลึกไม่ได้นะครับข้าวโพดนะครับ เนี่ยครับข้าวโพด คลิปนี้ก็อำลาพาจากพี่น้องสุขุสุขคนทุกคนทุกท่านนะผมสวัสดีครับ